เรามาดูเรื่องของการกำหนดการปรับเปลี่ยนภาษานะครับ เราทำอะไรได้บ้าง เราคลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็ไปเลือกที่ Control Panel ใน Control Panel ก็จะมีอะไรครับ Regional and Language Option เราจะพบว่ามันจะมีแท็บ Regional Option มีแท็บอะไรครับ Language แล้วก็มีแท็บ Advanced เราเริ่มแท็บแรกก่อนนะครับ คือแท็บ Regional Option ใน Regional Option คุณสามารถกำหนด Standard และเลือกรูปแบบ Format ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมเลือกเป็นอะไรครับ เป็นแบบไทย จะเห็นว่าค่าของ number currency time short date แล้วก็ long date ก็จะเปลี่ยนเป็นไทย ในการเลือก location คุณสามารถที่จะระบุนะครับ ว่า location คุณต้องการอยู่ที่ใดนะครับ ถ้าเกิดอยู่ที่เมืองไทย ข้อมูลต่างๆที่คุณดึงขึ้นมานะฮะจะดึงจากไซต์ที่อยู่ใน local นั้นๆ นั่นเองนะครับ ถัดไปคือ language นะครับ ในที่นี้เราได้ติดตั้งภาษาไทยโดยเลือก checkbox install file ถ้าเกิดใครยังไม่เลือกนะครับ ก็คือสามารถที่จะ checkbox เพิ่มเติมในตอนหลังได้ คุณต้องการให้ support พวกอะไรครับ พวก East Asian นะครับ ก็คือพวกจีนพวกอะไรต่างๆ เกาหลีนะครับ คุณสามารถ checkbox ในรายการที่ สอง ได้ คุณสามารถคลิกที่ปุ่ม Details นะครับ เพื่อที่จะกำหนดค่าของ Text Service and Input Language ซึ่งเราจะเห็นว่าในอะไรครับ Text Service and Input Language ตอนนี้เราเลือก Start ที่ไทยก็ได้หรืออังกฤษก็ได้นะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนคีย์หรือกำหนดใน Language Bar ต้องการให้ Display นะครับ Language Bar on Desktop หรือไม่ ถ้า Key Setting ก็กำหนดการ Switch Key ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ Grave Accent ตัวเดียวในการ Switch ทุกภาษาคุณกำหนดได้ หรือคุณจะกำหนดว่าถ้าภาษานี้ใช้คีย์ใด โดยที่คุณคลิกที่ Change Key Sequence สามารถเลือกอะไรครับ Checkbox และ Enable ได้นั่นเอง Cancel ไปนะครับ คุณสามารถเพิ่มภาษาได้มากกว่าที่เห็นนี้ในการคีย์ข้อมูลนั่นเองนะฮะ เรามาดูที่ Advanced ใน Advanced คุณต้องการ turn turn off Advanced Text Service ก็คือฟังก์ชันของอะไรครับ พวกฟังก์ชันที่เพิ่มเติมนะครับ แต่คราวนี้เขาบอกว่าไม่ recommend สำหรับ East Asian นั่นเองนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยผมก็ปิดไป เข้าไปที่ Advanced นะครับ เราสามารถ set default language ได้จากอะไรครับ แท็บสุดท้ายก็คือเราไปเลือกที่ไทย คุณต้องการให้รองรับภาษาใดคุณก็สามารถเลือก checkbox ต่างๆ อย่างที่เห็นนี้ได้ และต้องการให้ apply มีผลต่อ user ทุกคน คุณก็คลิกที่ apply คลิกที่โอเคครับ แล้วก็คลิกที่โอเค ซึ่งในที่นี้ณขณะนี้คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เซตที่อะไรครับไอตัว language นะฮะ switch keyboard เราจะยังไม่เห็นไอตัว ใน taskbar ฮะตัวภาษาทาง taskbar แต่ถ้าเกิดคุณเซตไปแล้ว คุณสามารถที่จะอะไรครับ กด key get accent เพื่อ switch switch ไปกลับได้นะครับ หรือคุณสามารถที่คลิก นะฮะกดเมาส์ขวาแล้วเลือก เลือกอะไรครับ setting ต่างๆ ได้นั่นเอง ผมก็ปิดไปครับ